สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุน มาตรวจดวงในช่วงดาวพฤหัสย้ายราศี ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้นะคะ โดยดาวพฤหัสเนี่ยจะโคจรมากุมลัคนาเป็นตำแหน่งที่ดีด้วยนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สอง ก็คือเป็นการทำนายดาวพฤหัสบวกดวงจรนะคะ แต่ว่า อี พี หนึ่งเนี่ยจะเป็นการทำนายดาวพฤหัสบวกดวงเดิม ใครสนใจนะคะ แปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ค่ะ ทีนี้มาดูกันเลยนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยโคจรมากุมลัคนาของคุณ สิบสอง ปีนะคะ จะโคจรมาถึงตัวเราอีกรอบหนึ่ง คุณลองลบไปดูนะคะ ปี สองห้าห้าหก นะคะ เกิดอะไรดีๆขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เรื่องเดิมๆคล้ายๆแบบเดิมก็จะเกิดขึ้นกับคุณในปีนี้อีกเช่นเดียวกันค่ะ ดาวพฤหัสเนี่ยจะโคจรมามีอิทธิพลได้องค์เกณฑ์นะคะ เป็นตำแหน่งประแล้วก็อุจจาวิราช สองตำแหน่งนี้นะคะ มันก็จะมีแบบตำแหน่งหนึ่งดี ตำแหน่งหนึ่งเสีย แต่เอาเป็นว่าพฤหัสเนี่ยมาดีกับคุณค่ะ เพราะคุณเป็นราศีนระราศีรูปคนเนี่ย การที่ดาวพฤหัสมาส่งอิทธิพลนะ เป็นองค์เกณฑ์ แล้วเขาก็มาจากภพเรือนที่ดีด้วย เอ้ย คนกลุ่มนี้มีโอกาสในเรื่องของการงาน มีโอกาสในเรื่องของการได้ partner หรือว่าเรื่องของหุ้นส่วนคู่ครองคู่ค้าเข้ามาทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันในปีนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นปีที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นน่ะ พฤหัสคือปัญญาไง คือก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสเขาอยู่ในจุดวินาศ เรื่องนี้นะคะ เรื่องงานมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง partner เปลี่ยนแปลงอยู่ไกลกันกับคู่ครอง หรือไม่ก็ทำงานกับแบบกลุ่มคนต่างชาติทำงานออนไลน์ไปเลย แต่ว่างานเราเข้าสู่จุดวินาศนะคะ มันยังเป็นอะไรที่อาจจะขึ้นขึ้นลงลงได้นะคะ เพราะภพวินาศเป็นภพที่มีเงื่อนไข ทีนี้นะคะ ไอ้สิ่งที่คุณทำมาเนี่ยนะ อาจจะลูกผีลูกคนเนี่ย ตอนนี้มันถึงแบบว่าช่วงที่คุณจะได้แบบเติบโตแล้วนะ เพราะว่าพฤหัสเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาที่ภพวินาศ แล้วก็จะมากลุ่มลัคนาของเรา งานที่มันเคยเปลี่ยนแปลงไปกระดกกระดอนบ้างนะคะ ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มแบบเข้าที่เข้าทางนะคะ คนที่แบบใกล้ชิดเราที่ห่างเหินกันไป หรือเขาเกิดความเสียหาย ก็จะเข้ามามีอิทธิพลในเชิงดีมากกว่าเสียกับตัวเรานะคะ ดาวพฤหัสมาดีมากนะคะ แล้วก็มาในวันที่ สิบสาม พฤษภา แต่คุณจะเริ่มรู้สึกตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ละ เรียกว่าแสงของดาวนะคะ ว่าเฮ้ยมันเหมือนมันมีโอกาสอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นนะ เรื่องงาน เรื่อง partner เรื่องคู่ครองเนี่ย บางคนอาจจะคบ เอ่อ คู่ หมายถึงว่า เอ่อ อาจจะแบบคุยกันผ่านออนไลน์ คบคู่ต่างชาติ อาจจะยังไม่จริงจัง อาจจะเป็นช่วงที่จริงจังก็ได้นะ เออ พฤหัสทับลักษณ์นะ เป็นเกณฑ์มีคู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาเป็นว่านะคะ เป็นโอกาสดีๆ เริ่มรู้สึกแล้วนะ ตั้งแต่ช่วงสงกรานต์เป็นต้นไป แล้วมันจะแน่ชัดเนี่ย ชัดเจนมากขึ้น คือช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม แล้วท่านก็จะอยู่ยาวไปจนถึง สามสิบ พฤษภาปี หกเก้า วงโคจรประมาณ หนึ่ง ปีนะคะ แต่นิดนึงก็คือว่าดาวพฤหัสย้ายมาในครั้งนี้มีการกระโดดนะคะ ไปที่ภพการเงินชั่วคราวนะ ในช่วงไตรมาสที่สี่ของปีนี้ก็คือตุลาพฤศจิกาธันวา ท่านกระดกนะคะ คือขยับไปที่ภพการเงิน ซึ่งก็เป็นภพที่ไม่เสียนะคะ เลยทำให้นะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยมีอิทธิพลทั้งตัวเราและเรื่องของรายได้ของเราในปีนี้นะคะ ตอนที่ดาวพฤหัสมาเนี่ย สิบสาม พฤษภานะคะ ช่วงเดือนนี้มันยังไม่มีดาวอะไรมากระตุ้น แต่คุณเริ่มมีทิศทางแนวโน้มที่สดใสนะคะ พอเดือนมิถุนากรกฎาเริ่มมีดาวจร คือดาวรายเดือนเนี่ย โคจรวนมากระตุ้น ทำให้ดาวพฤหัสเนี่ยมีความเข้มข้นไปในทิศทางที่ดีมากกว่าเสียนะคะ เลยเหมือนว่าโอกาสของคุณน่ะมันจะเป็นโอกาสที่มาแบบอย่างต่อเนื่อง เริ่มต้นเนี่ยช่วงแสงของดาวเมษา พฤษภาดาวย้าย มิถุนากรกฎาอายาวไปถึงสิงหานะคะ มีดาวมากระตุ้นอย่างต่อเนื่อง มันเป็นเรื่องของตัวคุณนะคะ เพราะว่าดวงดาววิ่งเข้ามาหาเราอ่ะ โดยเรื่องแบบมากมายหลากหลายอย่างนะคะ แล้วล้วนแต่น่าจะเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าหนึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์ สองเป็นดาวที่เป็นคู่ที่ดีกันกับดาวพฤหัสนะคะ มีโอกาสวิ่งเข้ามาหาตัวเรานะคะ ทั้งงาน partner คู่ครองนะคะ แล้วตัวเราเนี่ยคือดาวพุธนะ ตัวเราดาวพุธเป็นเกษตรในเดือนมิถุนายนนะคะ พอพอโอกาสมันวิ่งเข้ามาหาเราใช่ไหมคะ ในเดือนพฤษภาเราก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเราเริ่มมีศักยภาพมากขึ้นในเดือนมิถุนา เพราะตัวเราโคจรเป็นเกษตราธิบดี เราเริ่มเป็นตัวของตัวเอง เริ่มได้โอกาส เริ่มสามารถแบบพูดอะไรไปก็แบบมีน้ำหนักขายอะไรก็ได้ติดต่อสื่อสาร ทำธุรกิจการค้ามีคนวิ่งเข้ามาหาเราหมดนะคะ ครอบครัววิ่งเข้ามาหาเรา สมบัติวิ่งเข้ามาหาเรา ทรัพย์สินวิ่งเข้ามาหาเรานะคะ การงานวิ่งเข้ามาคือมันมีแต่แบบ เอ่อสิ่งดีๆวิ่งเข้ามาหาเรานะ อาทิตย์เนี่ยเลขหนึ่งเนี่ย ก็มาต่อเป็นดาวคู่มิตรกับดาวพฤหัสอีก แล้วอาทิตย์ก็ได้องค์เกณฑ์ได้ราชาโชค การติดต่อสื่อสารนะ กับคนรอบตัว การติดต่อสื่อสารเรื่องการงาน เรื่องกิจการ เรื่องการขยายกิจการ เรื่องบ้าน เรื่องทรัพย์สิน เรื่องเพื่อน เรื่องพี่น้อง เรื่องของการเข้าสังคมที่ได้รับแบบ การอุปถัมภ์ค้ำชูอะนะคะ เรื่องของการติดต่อเรื่องของนายหน้าอะไรต่างๆ ดูมีทิศทางที่สดใสนะคะ แล้วหลังจากนั้นพอเดือนกรกฎานะคะ ดาวเกตมาต่อ เกตก็มาสนับสนุนส่งเสริมให้งานเรามันยิ่งโดดเด่นมากขึ้นนะคะ ทำให้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของแบบการหาความรู้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีโอกาสได้ไปเกี่ยวพันกับเรื่องของต่างประเทศ ออนไลน์ สร้างสรรค์ การหาความรู้ในเชิงลึกต่อยอดขึ้นไปอีกนะ ทำให้เราเป็นคนที่มีความรอบรู้ มีความสร้างสรรค์ บางคนอาจจะมีการเรียน take course อะไรที่แบบว่าเสริมเพิ่มให้กันกับตัวเราให้มีมูลค่ามากขึ้นนะคะ แล้วเดือนกรกฎาเนี่ยดาวพุธจะเดินถอยหลัง คือ คือดาวพุธคือตัวคุณเนี่ยนะคะ มีการเดินผิดปกตินะ แต่เขาผิดปกติในภพที่ดี เอางี้แล้วกันนะคะ ก็มองว่ามันเหมือนแบบการพูดการเจรจาการติดต่อเนี่ยนะคะ เรื่องของการเงินการทองที่คุณอาจจะติดต่อไว้เนี่ยนะคะ ได้มีโอกาสได้กลับมาพูดมาทบทวนมาพูดคุยอะไรเรื่องเงินเงินทองทองกันอีกครั้งนะคะ หรือสิ่งที่เราติดต่อเรื่องของบ้านเรื่องของทรัพย์สินเนี่ยนะคะ บางทีอาจจะมีโอกาสได้พูดแล้วพูดอีกนะคะ ก็คือมันอาจจะยังไม่สำเร็จในทีเดียวนะคะ ก็อาจจะมีการมามาปรึกษาหรือมาพูดคุยกัน บางทีอาจจะขยายสาขาไหม ซื้อบ้านซื้อรถเพิ่มไหม มีอะไรที่ต้องคุยกันแบบภายในครอบครัวเนี่ยนะคะ ก็มีเรื่องที่ต้องคุยต้องเคลียร์กัน แต่โชคดีมันเป็นดาวศุภเคราะห์อะค่ะ ก็เลยมองว่าการติดต่อพูดคุยการเจรจาเนี่ยนะคะ มันเป็นไปอย่างมีเหตุผล มีมีตรรกะนะคะ มีความนุ่มนวล ไม่แบบพิสดารแบบว่าลงมือลงไม้ด่าทอไม่ใช่นะคะ ก็เรื่องอะไรที่ยังเคลียร์ไม่จบก็จะกลับมาเคลียร์หรือกลับมาพูดนะคะ กันอีกครั้งนะคะ แล้วดาวศุกร์ก็จะมาอีกนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยก็มาจากภพปุตตะนะคะ มาจากภพวินาศนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของแบบ การทำสิ่งอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ อาจจะเป็นแบบกลุ่มลูกค้าใหม่ งานใหม่ บ้านใหม่ รถใหม่ การลงทุน รูปแบบใหม่ การทำเรื่องสนุกๆกับบริวาร เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รับลูกน้องใหม่ คือมีแต่เรื่องวิ่งเข้ามาหาเรานะ โอกาสหลากหลายรูปแบบนะคะ เข้ามาถึงตัวเราก็จะทำให้คุณอาจจะยุ่งวุ่นวายนิดหน่อยนะคะ แต่เป็นไปในทิศทางที่ที่ดีมากกว่าเสีย ซึ่งอิทธิพลของดาวพฤหัสเนี่ยมันเลยเหมือนแบบเป็นคลื่นแบบต่อเนื่องอะค่ะ นะคะ ทุกเรื่องที่เข้ามาหาหาเราเนี่ยให้คุณจัดการบริหารจัดการให้ดีแล้วกันนะคะ มันจะเป็นคุณกันกับตัวเรานะ เพราะมีแต่กลุ่มดวงดาวที่ดีๆทั้งนั้นเลย แล้วดาวพฤหัสมาเนี่ยพฤษภาใช่ไหมคะ มิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยเรื่องเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะ หลากหลายรูปแบบนะคะ เดี๋ยวสังคมบ้าง เดี๋ยวลูกน้องบ้าง เดี๋ยวลูกค้าบ้าง เดี๋ยวเดินทางบ้าง เดี๋ยวลงทุนบ้าง เดี๋ยวเรียนบ้าง เดี๋ยวทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆบ้าง โอ้โห เยอะแยะมากมายเลย ทีนี้ดาวพฤหัสอ่ะจะลอยแบบกุมลัคนาของคุณอ่ะถึงแค่เดือนกันยายนนะคะ แล้วในเดือนกันยายนเนี่ยมันจะมีมุมดาวก็คือว่าจะมีมุมตรีโกณธาตุลมเนี่ยภพตนุบุตตะสุภะเนี่ยทำอิทธิพลถึงกันนะคะ หลังจากนั้นพอทำอิทธิพลเสร็จแล้วเนี่ยดาวพฤหัสเลยกระเด้งไปที่ภพการเงินละนะคะ มันเลยเหมือนกับว่ามันน่าจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของภพปุตตะนี่แหละ เพราะตัวเราเนี่ยโคจรเข้าสู่ภพปุตตะนะคะ แล้วอาจจะเป็นเรื่องของการเรียนการศึกษา เรื่องลูกค้า เรื่องลูกน้อง เรื่องบริวารนะคะ หรือเรื่องของการลงทุนก็ได้ อันนี้ก็คือความหมายของภพปุตตะอะรวมถึงเรื่องโปรเจกต์โครงการของคุณอะไรบางอย่างนะคะ เรื่องเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เหมือนคุณต้องเข้าไปสัมพันธ์ พอเข้าไปสัมพันธ์แล้วเนี่ย ตัวเราก็เจอเนี่ยสี่เจอสามใช่ไหมคะ เราก็อาจจะเจอเรื่องอะไรที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดหรือลำบากใจนะคะ เช่นลูกค้าก็อาจจะแบบเยอะยาก ลูกน้องมีปัญหา โปรเจกต์โครงการมีปัญหาอะไรบางอย่างที่จะต้องมีเรื่องของการคิดคำนวณใหม่ brainstorm ใหม่ การเรียนการศึกษาอาจจะมีอุปสรรคการลงทุน อาจจะแบบว่า เอ่อ มีเรื่องอะไรร้อนๆหรือเปล่านะคะ พอดาวพุธเจอดาวอังคารเสร็จใช่ไหมคะ ดาวพุธเนี่ยคือตัวคุณก็ไปเจอดาวราหูในภพสุภะนะคะ เลยพอมันมีปัญหาเรื่องของปุตตะเนี่ยนะคะ พอมีปัญหาเสร็จมันก็จะลามไปถึงเรื่องของผู้ใหญ่ บางทีอาจถ้าเรามีปัญหากับบริวารอย่างเงี้ย เจ้านายก็อาจจะแบบ เออเอายังไงยังไง มีปัญหากับลูกค้าเจ้านายก็อาจจะแบบ เอ๊ะ เธออะไรยังไง มีการมาตรวจสอบ มีการมาคอมเมนต์นะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เราเสียผลประโยชน์ เช่นบางทีขายของให้ลูกค้าผิด อย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะโดนเจ้านายตำหนินะคะ อาจจะลดค่าคอมไหม เราต้องชดใช้อะไรหรือเปล่านะคะ หรือบางทีอาจจะลงทุนอะไรผิดพลาดไหม พอลงทุนอะไรผิดพลาดเนี่ย ใช่ลูกค้ากลุ่มต่างประเทศหรือเปล่า เขามาโกงอะไรเราไหมนะคะ มันก็อาจจะเสียผลประโยชน์ คือ เลยกลายเป็นว่าเรื่องของปุตตะเนี่ยนะคะ ก็คือ เอ่อ ตัวเราเข้าไปสัมผัส แล้วมันก็จะเกิดปัญหาเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะคะ ที่เกิดขึ้น ทำให้เราเหมือนกับว่าต้องมาคิดทบทวนอะว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยนะคะ เออ แบบเอายังไงดี มัน มันถูกไหม หรือเราอาจจะปรึกษากับแบบคนรักเรา partner เราว่า เอ๊ะ จะเอายังไงดีนะ ช่วงนี้มันมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ พอกันยาเนี่ย มัน มันเริ่มมีจุดกระตุ้น สาเหตุมาจากภพปุตตะนะคะ เป็นตัวกระตุ้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย พอเราคิด ตริตอง บวกลบ ข้อดีข้อเสียและปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยก็จะโคจรเข้าสู่ภพการเงินนะคะ เลยมันเหมือนว่า เอ้ย งั้นอาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่าง เอ่อ เรื่องของแบบการเงินการลงทุนนะคะ ก็ได้ เพราะดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ โคจรมาแบบชั่วคราวอ่ะ มันเป็นเหมือนแบบพอตัดสินใจอะไรละ แล้วก็มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เช่นบางทีคุณอาจจะ ไม่เอาไหมนะคะ แบบ เออ partner คนนี้ ลูกค้าคนนี้ ก็เลยอาจจะแบบว่า เออ มันจะต้องแบบ มีใช้เงินแก้ปัญหานะคะ ใช้เงินแก้ปัญหา ซึ่งเงินที่ได้เนี่ย ก็มาจากภพปัตตนิ คู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้าเป็นคนให้ เงินที่ได้มาจากการลงมือทำของเรานี่แหละนะคะ ถ้าเรามีปัญหาเราไฟหรือเปล่านะ เราไฟแล้วเราก็อาจจะได้นะ ในสิ่งที่เราแบบเออลงมือลงแรงทำ ซึ่งดาวพฤหัสอยู่ในภพการเงินเนี่ยแค่ชั่วคราว แต่เวลาได้แล้วก็จะได้แบบมหาอุดคืออะไรที่คุณลงมือทำหรือที่คุณขอ partner หรือคนรักเนี่ย เวลาได้มันจะได้แบบก้อนใหญ่นะ เพราะมันเป็นมหาอุดเป็นจุดที่สูงที่สุดนะคะ แต่การได้เนี้ยนะคะ มันเป็นแบบเหมือนชั่วคราว อย่างบางทีคุณบอกเขาว่า เอ้ย จ่ายมาสิ จ่ายมาทั้งปีนะ เขาอาจจะให้คุณชั่วคราวก็ได้ แล้วเขาหยุดจ่ายก็ได้เหมือนกันนะ เออ เพราะว่ามันอยู่ในภพกระดุมพระแค่ตุลาพฤศจิกาธันวานะคะ แค่สามเดือนนี้เท่านั้น ทีนี้ดาวพฤหัสจะถอยจากภพการเงินเนี่ยกลับไปกุมลัคนาของคุณอีกรอบนะคะ ในช่วงคริสต์มาสนะคะ ยี่สิบสาม ธันวาคม แล้วเนี่ยค่ะก็จะอยู่ในภพตนุของเรายาวไปจนดาวย้ายนะคะ ดาวย้าย สามสิบ พฤษภาคม หกเก้า แต่ทีเนี้ยช่วงที่มันเหมือนแบบมันมีเรื่องราวหน่อยนะคะ ก็คือช่วงปลายธันวาต่อเดือนมกราเนี่ยจะมีดาวรายเดือนที่โคจรมาอยู่ในภพปัตตนิภพคู่ครองอ่ะ คู่ครอง partner หุ้นส่วนหรือสถานการณ์ตรงหน้าของคุณเนี่ย มันเหมือนมันมีเรื่องอะไรบางอย่างต้องต้องมาจัดการนะคะ ซึ่งในช่วงปลายเดือนธันวาเนี่ยเราจะกลับไปนะคะเป็นตัวของเราเองอีกแล้วนะ พฤหัสจะมาแบบให้คุณใช่ไหมเป็นองค์เกณฑ์นะคะ เรื่องงานที่มันเคยค้างค้างเอาไว้นะ กลับได้มาทำเรื่องของเอ่อหุ้นส่วนคู่ครองคู่ค้าอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ มันอาจจะมีอิทธิพลกับเราอีกรอบหนึ่งนะ เป็นแบบเหมือนเรื่องเดิมๆอ่ะที่คุณเคยแบบได้ทำอ่ะในช่วงที่ดาวพฤหัสเพิ่งย้ายมาในเดือนพฤษภางานรูปแบบเดิมๆ partner เอ่อคนเก่าอาจจะต้องไปเคลียร์หรืออะไรบางอย่างอ่ะ มันมันเหมือนมีเรื่องต้องนะคะ ตัดสินใจนะคะ แล้วพอมีดาวไปลอยอยู่ในภพปัตตานีเยอะเนี่ย โอ้โห มันเป็นเรื่องของ partner ชัดๆเลยนะคะ อ่า ถ้าเกิดคุณไม่มีคนรักไม่มี partner มันก็จะเป็นแบบสถานการณ์ตรงหน้าคุณนั่นแหละนะคะ ที่คุณอาจจะต้องใช้ดาวพฤหัสคือปัญญาความรู้ความถูกต้องเนี่ยนะคะ เข้ามาบริหารจัดการ อย่างดาวดวงแรกที่มาเนี่ย ดาวศุกร์มาก่อนนะคะ ซึ่งดาวศุกร์ก็มีทั้งดาวแล้วมีทั้งไฟ คือมันเหมือนว่าสถานการณ์ตรงหน้าของคุณน่ะ partner ของคุณนะอาจจะเป็น partner ที่เอ่อเป็นต่างประเทศออนไลน์ partner ใหม่ก็ได้นะคะ หรือ partner ที่แบบเด็กกว่านะคะ หรืออาจจะเป็นลูกค้าคนสนิทนะคะ เนี่ยเป็นอะไรที่คุณอาจจะต้องแบบเหมือนทั้งได้ประโยชน์และเสียประโยชน์ คือต้องระวังเหมือนกัน เพราะว่าเป็นพินทุบาท คือเขาเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเสียหายก็ได้ หรือให้คุณกับเราก็ได้นะคะ การดีลกับ partner ช่วงนี้จึงต้องระวัง แล้วดาวอาทิตย์เนี่ยก็จะมาต่อนะคะ ซึ่งอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรนะคะ กับดาวพฤหัสที่ลอยกุมลัคนา เลยกลายเป็นว่าถ้าเราดิวดีนะ ดิวเก่ง หรือคุณอาจจะมี partner หลายอย่าง มีลูกค้าคนสนิทหลายคนก็ได้นะคะ มันเหมือนคนที่เข้ามาใกล้ชิดคุณในตอนนี้ มีลักษณะนิสัยหลากหลายรูปแบบนะคะ บางคนก็ต้องระวังอย่างดาวศุกร์เนี่ยเป็นทั้งคนที่ให้คุณแล้วก็อาจจะให้โทษในเวลาเดียวกัน อย่างดาวอาทิตย์เนี่ยโอเคเป็นดาวคู่มิตรนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าคนสนิทของคุณที่เป็นอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่สนิทนะคะ อาจจะเป็นญาติพี่น้องที่สนิท เพื่อนร่วมงานของแฟน ญาติพี่น้องของแฟน หรือการติดต่อ partner ในช่วงนี้ ยิ่งถ้าเกิดเขามีในลักษณะของดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ เขาก็ดูแล้วน่าจะมาช่วยคุณนะ เพราะเป็นดาวคู่มิตรนะคะ บางทีเราติดต่อคนหลายคนใช่ไหม คนมีความหลากหลายรูปแบบอะ แต่คนที่ดีกับคุณในช่วงนี้กลายเป็นดาวอาทิตย์เนี่ยที่อยู่ในภพปัตตนิเนี่ยนะคะ เขาก็จะมาเป็นมิตรคอยช่วยสนับสนุนส่งเสริมเรา และอาจจะช่วยแบบ อาทิตย์กับศุกร์เนี่ยอาจจะช่วยให้เราแบบได้ผลประโยชน์จากอีกคนหนึ่งก็ได้นะคะ เลยต้องหาให้ดีนะว่าดาวอาทิตย์เนี้ยสหัชชะบัตตนิเนี่ยนะคะ การติดต่อกับ partner ที่เป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดเราเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องนะคะ หรืออาจจะเป็นนายหน้าก็ได้นะคะ เขาอาจจะมีส่วนช่วย ให้คุณได้โอกาสอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้น ต่อมาอังคารมาต่อนะคะ อังคารเนี่ยก็มาจากเจ้าเรือนสองภพ เออ อันนี้อาจจะต้องระวังนะคะ แปลว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่าคุยกันดีก็ให้โชคลาภ ให้ความสำเร็จ คือถ้าคุยกันรู้เรื่อง หมายถึงแบ่งกันรู้เรื่องก็โอเคนะคะ แต่ถ้าไม่รู้เรื่องเนี่ย อังคารก็เป็นอริเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะเป็นอุปสรรคหรือเป็นปัญหาในเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ที่มันคุยกันไม่ลงตัวนะคะ มันต้องแบบมีอะไรมาแลกหรือเปล่า คุ้มไหมไม่คุ้ม แล้วหลังจากนั้นดาวพุธก็จะมาต่ออีกนะ ซึ่งดาวพุธเป็นตัวคุณเนี่ยนะคะ ปิดจบนะคะ มันกลายเป็นว่า เอ้ย ไอ้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาเนี่ยนะคะ มันก็เหมือนจะโอเคนะ เพราะว่าตัวคุณไปอยู่กับคู่ คู่คุณมาอยู่กับคุณ ต่างคนต่างแบบได้ดาวนะคะ เหมือน เหมือนกับว่าปัญหาต่างๆที่ผ่านมาจะตกลงพูดคุยกันได้นะคะ ทั้งเขาทั้งเราเนี่ยก็จะมีความแบบสมปรารถนาแล้วกัน เป็นตัวของตัวเองอะ เด่นใน ในตัวของ ของคุณเองและของเขาเอง ต่างคนต่างแบบพูดจาแล้วมีเหตุผล มีตรรกะ มีความรู้ มีความถูกต้อง คุยกันได้ลงตัว แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ดาวพฤหัสดวงนี้นะคะ ก็ยังโคจรเดินถอยหลังอยู่นะ ธันวามกรากุมภานะ จนประมาณมีนาดาวพฤหัสถึงเดินข้างหน้า แปลว่าไอ้ปัญหาเนี่ยที่คุณต้องเคลียร์กับภพ partner เนี่ยนะคะ มันเคลียร์แบบเข้มข้นในช่วงธันวามกรานะคะ แต่มันอาจจะยังมีอะไรที่เราอาจจะต้องแบบแก้ไขต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะ จนแบบว่ามันเริ่มลงตัวนะคะ พอลงตัวเนี่ย มีนาเมษาพฤษภาจะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายที่ดาวพฤหัสเดินหน้านะคะ แล้วกำลังจะเข้าสู่การเงินของคุณต่อไป แปลว่า เอ้ย ไอ้ที่เคลียร์ๆเนี่ยนะคะ พอล้างไพ่นะคะ หรือแก้ปัญหาเสร็จปุ๊บ มีนาเมษาพฤษภาเอาละ เรื่องงานเด่นละนะคะ เรื่องของแบบความเป็นตัวของตัวเองอะนะคะ เรื่องของแบบศักยภาพของตัวคุณเนี่ย มันเริ่มกลับมาแบบมีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะสามารถต่อยอดในเรื่องของการเงินได้ต่อไปนะคะ จำได้ไหมคะว่าช่วงปีหกแปดใช่ไหม ดาวพฤหัสเคยอยู่ในภพการเงินแต่เป็นการเดินผิดปกติ อันนั้นมันเหมือนกับว่าได้มาแล้วก็แบบแค่ชั่วคราวมันไม่ถาวรน่ะ แต่กลายเป็นว่าคราวนี้พอมันมีปัญหาอะไรต่างๆ คุณแก้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ การงานจะเดินหน้าแล้วจะได้เงินแบบถาวรละ เพราะว่าเป็นการย้ายข้ามมาที่ภพการเงินแบบจริงจัง ไม่ใช่แบบมาแบบแป๊บๆ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็ไปบริหารจัดการตัวเองให้ดีนะคะ ว่าช่วงจังหวะไหนของชีวิตนะคะ อะไรดีอะไรเสียจะได้เอามาวางแผน เพราะดาวพฤหัสเนี่ยเหมือนจะมาดีกับคุณในปีนี้นะ เออ ถ้าช้าเนี่ยเดี๋ยวอาจต้องรออีก สิบสอง ปีข้างหน้ากว่าดาวพฤหัสจะวนโคจรมากุมลัคนาของคุณอีกที คุณลองไปเปรียบเทียบดูแล้วกันนะคะว่าปี สองห้าห้าหก เออ คุณเกิดอะไรกับชีวิตคุณไหม เรื่องงานเรื่อง partner นะคะ สิ่งนั้นจะกลับมาเจอคุณอีกทีค่ะในช่วงปี หกแปด นี้สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ